ปิดเธอมันกลับมาอีกแล้วไม่เจอตั้งนานไอสัตว์เอ้ยเฮ้ยกูสั์ไม่เจอตั้งนานโปรเฮียโอ้โหโอ้โหเลย เอออุตส่าห์ไม่เจอมันต้องเป็นเดือนละขาดรายได้อาค้างค้างไอ้โปค้าง๋อาเอาค้าง เอาตายเลยกูเอาไอีโปตายเฉยเลยวะมัวกำลังจะดูแม่งอยู่เลยมันปิดออปชั่นอยู่เมอีเนี่ยอ๋อปิดเปิดออปชั่นอยู่เอเออันนี้ยเมื่อกี้แม่งค้างแม่งเด้งเด้งเด้งแล้วก็ตายสัตว์วแล้วปิดเทอมมันจะต้องกลับมาโป้เฮียลุงนี่น่าเปิดของเลยโไม่ได้วะ่ะ ไปไม่โผล่สักวันไม่ได้นีิยังกัมึงเจอทุกวันนะ่ะเออเมื่อก่อนเจอทุกวันน่ะไอ,อตอนนี้กูว่าน้อยลงแล้วนะเว้ยตอนแรกไม่มีเลยอะ่ะแบบว่ากดรอเลยอะไรอย่างเงี้ยเออโดนแจกอ่ะแจกอ่ะแจกแบบโปรฟรีอ่ะเดี๋ยวก็เต็มอีกโค ไอปอลตามติดชีวิตปอลโอ้โหฟันรัวด้วยเฮียคราวนี้มีฟันรัวได้เกร็งๆเลยสัตว์อปาปอลจะยิงได้ไหมอออเออเออไปหนึ่งตัวแล้วอาอยัางไงต่อ,อกระตุกกระๆๆๆๆตุกอาปอลมันกระตุกกระตุกอ่ะเออวิ่ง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 ตีนแตกปลโอ้แม่งฟันไกลด้วย โอ้ยิงรัวด้วยออออออโอ้โหยิงรัว <c oughs> ดูนังฟันไอ้เกรงเกรงเออโหฟันไก่เยี่ยมีฟันไก่ด้วยสั์โปมันโหดจังวะอันนี้โปวีพีอะออกเลยครับถึงก็ออกหนีทีนึงออกหนีแล้วครับผมจังหวะนี้ อ้าโกยังไงเป็นไงล่ะนนเจอเป็นตายย,ายิงกว่าดับเบิลอีกเนี่ยออกแล้วครับเจอทีมแข่งเจอทีมแข่งแล้โหนเอ่โหขนาดนี้สัตว์ไปแข่งเถอมึงนิดแม่ <laughs> โอ้โหโอ้โหฟันอยู่บนท่อแน่เลยอย่างเงี้ยไอ้ว้ยมัขึ้นอย่างมี้แน่จริงอะมันขึ้นอย่างเฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงวะเออมันขึ้นจริงว่ะไปบอกให้มันลอยขึ้นเนี่ยลอยจริงไอ้สัสเอ้ย โอ้โหช็อตอีกทีนึงโอ้โหมันกลับมาอีกแล้วเนี่ยไอโกยี่ไหนคอมอนคอมอนไปลูกไปฟันมันลูกไปไหนเอาไปไหนแล้วไปไปฟันมันโป อะไรค่ามันมมมเฮ <laughs> ้ยม้องโหลดขึ้นไปได้ไงวะเฮ้ยเฮดช็อตไปแล้วโอ้ <laughs> โห <c oughs> มังฟันไก โอ้โหดูคิวดอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูปะระฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะพอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไง,องคอมพิวตินอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการ ข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่นะครับดีคริปชันด้านล่างนี้นะครับมีบอกหมดทุกอ,อย่างเลยโอเคครับาล่านี้ขอบคุณมากครับผม